สวัสดีค่ะ ฝน MeStyleHORO นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปในส่วนของดวงนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ ดวงทั่วไปของคุณเนี่ยชาวราศีสิงห์รักลัคนาสิงห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ นะคะ ขอไพ่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ช่วยเปิดดวงชะตานะคะ ให้ชาวสิงห์ด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย ค่ะ สำหรับดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ The Hangman ค่ะ สี่ดาบ แปดไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ Page of Pentacles สองเหรียญ The Tower สิบเหรียญครับ The Fool ให้เหรียญขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ ห้าเหรียญค่ะ อืม โอเค สำหรับ ดวงประจำเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ดวงของคุณเนี่ย ใบกลาง ใบ Main Energy นะคะ เป็น The Hangman นะ ซึ่งเอ่อ The Hangman มันเป็น เป็นการที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะ มันเป็น มันเป็น เป็นรูปที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลัง ห้อยหัวลงไปนะคะ กับเหมือนไม้ กางเขนหรืออะไรฟิลอย่างนั้นนะนะ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับการที่แบบ เอ่อ คือมองมันเหมือนกับเขากำลังตรึงตัวเองไว้นะคะ ถามว่าจะจะสามารถหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ไหม มันก็ไม่ได้มัดทั้งหมด แต่เขาเหมือนกับต้องการที่จะอยู่ณจุดตรงนี้เพื่ออาจจะคิดไตร่ตรอง คิดทบทวน หรือว่ามองในสิ่งต่างๆ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณ ซึ่ง เอ่อ มันอาจจะเป็นการที่ เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เออ มันมี The Tower เข้ามาไง ซึ่ง The Tower มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยที่เราไม่ตั้งใจ เออมันเป็นการพังทลายสิ่งที่มันไม่แข็งแรงในชีวิตของเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเงินทองก็ก็ตามนะคะ แต่ว่ามันเป็นการพังทลายตรงเนี้ยเอ่อ ให้มัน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 ล้มลง ซึ่งมันเลยเป็นกลายเป็นว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะของการหยุดนิ่ง หยุดคิด หยุดทบทวนนะคะ เพราะว่ามี The Hangman ด้วย แล้วก็มีสี่ดาบด้วย ซึ่งเป็นการหยุดนิ่งทั้งคู่เลยเนาะอืม รวมไปถึงว่า Wheel of Fortune ที่เข้ามาขนาบข้างของคุณแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เหมือนกับว่ามันเป็นจุดจบอะเพื่อที่จะเริ่มต้นฝนมองว่า เอ่อฝนมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาพังทลายเนี่ย The Tower ที่มันเข้ามาพังทลายกับอะไรที่มันไม่แข็งแรงในชีวิตของคุณแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อมันจะเข้ามา เพื่อทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้ทบทวน ในสิ่งต่างๆ อ่า มันอาจจะเป็นว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่โอเค เรา เรา ทำอะไรที่มันไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าหรือยังไง มันก็เข้ามาพังทลายตรงนั้น แล้วเพื่อให้เราได้เริ่มต้นชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็จะหมุนวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเจอทุกข์ เดี๋ยวเจอสุขนะคะ เดี๋ยวมีเข้ามา เดี๋ยวเสียไป เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่ มันไม่มีใครที่ที่จะทุกข์ไปทั้งหมด หรือว่าเจอปัญหาไปทั้งหมด ปัญหาตรงนี้เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้กับมัน ให้เราจัดการและแก้ไขปัญหากับมัน ฝนมองว่าในเดือนนี้คุณจะสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างมีสติมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะหยุดนิ่งหยุดพัก นะคะ เพื่อคิดว่าเราจะทำยังไงหรือเราจะแก้ไขปัญหาที่มันเข้ามาตรงนี้ยังไง ซึ่งฝนมองว่าคุณจะสามารถที่จะแบบ คือจะได้ไอเดียที่ดีนะคะ ในการหยุดคิดตรงนี้ไปก่อนเนาะอ่าไม่ต้องไป ไปดิ้นกับมันมากมายนักนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นกับมันมากมายนัก มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นมา ในเมื่อมันเกิดจากการที่มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มั่นคงมากนักอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งในเรื่องของเงินงานหรือว่าความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนาะในเรื่องของงานอาจจะเป็นภาวะของการหยุดนิ่งนะคะอาจจะเป็นภาวะของการหยุดนิ่งในเรื่องของงานในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะแบบไม่ได้คืบหน้ามาหลังขนาดนั้นคือก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมันพุ่งสูงอะไรอย่างเงี้ยงานมันขยับขยายพุ่งสูงปีตอนนี้มันกลายละกลายเป็นมันมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องแก้ไขปัญหาให้มาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงว่าชาวสิงห์บางคนอาจจะวุ่นอยู่กับการทำงานจนไม่ได้มีเวลาที่จะไปทำอะไรเลยนะคะอ่าหยุดนิ่งทำงานเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมออกไปลุยโลก <laughs> กว้างเนาะเออตรงนี้นะคะเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะ ในส่วนของเรื่องเงินนะคะในส่วนของเรื่องเงินเนี่ยตรงฝนคงจะต้องบอกนิดนึงว่าโอเคบางทีเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมีเงินเข้ามาหลายคนอาจจะมีเงินเข้านะคะได้รับเงินได้รับอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้รับโอกาสที่ดีเข้ามามีคนเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณนะซึ่งคุณอาจจะ คือพอมันได้มาคุณอาจจะเอาเงินไปทำอะไรที่ ที่ไม่ได้คิดหรือไตร่ตรองให้ดีขนาดนั้นจนทำให้อาจจะระวังนะว่ามันจะเป็นเหตุทำให้ต้องเสียเงินไปนะคะสูญเสียเงินแล้วก็ทำให้คุณเอ่อยากลำบากมีปัญหาในเรื่องเงินตรงนี้เข้ามาได้นะคะเออตรงนี้ต้องระวังนะคะชาวสิงห์บางทีแบบใจใหญ่เกินไปอะไรมากเกินไปเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปแล้วก็เอาไปลงทุนหรือไปอะไรโดยที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดถี่ถ้วนไตร่ตรองมากนะ อาจจะไปลงทุนในหุ้นแล้ว อาจจะ เผลอๆติดดอยไปหรือใดๆได้นะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของการหมุนเงินเข้ามาพอสมควรเลยนะคะเออก็อาจจะยากหน่อยพอ อาจจะยากจะมีปัญหานะเราซึ่งดูสิดูไพ่ใบนี้สิไพ่ห้าเหรียญอะไพ่ห้าเหรียญมันเป็นไพ่ของการที่แบบ มันดูยากลำบากอะเออมันดูยากลำบากในเรื่องของเงินแต่ว่า เออมันก็มีคนให้ความช่วยเหลือคุณแหละนะแต่ว่าอยู่ที่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากจะรับ ความช่วยเหลือนั้นด้วยซ้ำนะคะสำหรับชาวสิงห์เองเนาะอืมพอมันมี The Tower เข้ามาก็ต้องบอกว่ามันเข้ามาเตือนสติเราเนาะว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เรากำลังคิดจะคิดจะทำหรือใดๆก็ตามให้เรามีสติกับมันให้มากๆนะคะให้เราคิด ไตร่ตรองให้ดีเนาะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะจัดการกับมันยังไงนะคะก็ ก็ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นมา อืมในส่วนของเรื่อง ความรักความสัมพันธ์บ้างสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ดูเป็นเป็นเป็นภาวะในเหนื่อยอ่ะมันเป็นภาวะในเหนื่อยมันเป็นภาวะที่ ไม่ได้ คือมันมันไม่คืบหน้ามาหลังบางคนอาจจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นทำให้มัน เป็น The Tower อะเข้ามาพังทลายความสัมพันธ์ได้คือถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันไม่แข็งแรงอยู่แล้วอ่ะมันไม่โอเคอยู่แล้วมันอาจจะเนี่ยคือมันเป็นสายสายฟ้าฟาดลงมาพังทลายตึกที่มันไม่แข็งแรง คนตกลงไปล้มลงมันอาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะอืม รวมไปถึงว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ที่สำหรับคนมีคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันมากนักนะคะอืมดูเหนื่อยๆอ่าอาจจะมีใครบางคนที่ตามกันมากเกินไปคอยคอยตามคอยงอนง้อคอยอะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณอาจจะไปทำอะไรกับเขาหรือเปล่าหรืออาจจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นทำให้เกิดงอนกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องมีการตามงอนง้อกันนะแต่ว่าถามว่ามันจะจบไหมจริงๆแล้วมันก็ น่าจะเป็นน่าจะไม่ได้ถึงขั้นจะจบถาวรนะคะมันก็ยังมีการวนเวียนหรือกลับไปกลับมาได้เช่นเดียวกันนะคะ อืมยังคงยังอยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันอยู่บางทีอาจจะเป็นช่วงพักเบรกช่วงพักวิเคราะห์พิจารณาความสัมพันธ์ว่าเราจะเอาแบบไหนเราจะไปในทิศทางไหนยังไงดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะบางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ชาวสิงห์ลันลาเกินไป มีความเป็นแบบ คือชาวสิงห์เป็นคนมีเสน่ห์มากบอกเลยชาวสิงห์มีเสน่ห์มากแล้วก็ แล้วก็แบบ เออ คือมีความลันลาดูเจ้าชู้จริงๆนะเออซึ่งซึ่งอาจจะทำให้คุณแบบ เหมือนใช้เวลาใช้อะไรกับตัวเองมากกว่าที่จะแบบไป ไปไปแบบอะไรกับคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ตรงนี้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนโสดเอง คนโสดเองฝนมองว่ายังคงนิ่งๆนะอืมยังคงนิ่งๆเราอาจจะกำลังอยากมีใครสักคนเนาะชาวสิงห์อาจจะอยากมีแฟนแล้วอยากมีใครสักคนแต่ทำไมมันเหมือนกับมันดูไม่ได้จะมีใครเข้ามาเลยหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันดูภาวะนิ่งๆมากกว่า อืม เดือนนี้มันยังไม่ใช่เดือนของคุณนะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า เปิดไพ่เพิ่มหน่อยนะ โอเคขอไพ่เพิ่มให้ชาวสิงห์นะคะ อืม โอ้ Page of Pentacles ขึ้นมาสองใบเลย เฮ้ย The Fool ขึ้นมาสองใบด้วย เมื่อกี้มีสายเข้านะคะ โอเค สำหรับชาวสิงห์นะคะก็มีไพ่ Page of Pentacles ขึ้นมาสองใบแล้วก็มีไพ่ The Fool ขึ้นมาสองใบด้วย เออเรามองว่า เรามองว่าเดือนนี้นะสำหรับคนโสดนะคะลองออกไปท่องเที่ยวเอออาจจะได้พบเจอนะคะจากการเดินทางได้นะคะพบเจอคู่จากการเดินทางอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะเออได้เช่นเดียวกันโอกาสตรงนี้มีเข้ามานะคะชาวต่างชาติเจอจากการเดินทางเจอจากการท่องเที่ยวนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะอายุมากกว่าหรือว่าแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่านะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะแต่ว่าเออสำหรับคนโสดก็ มันต้องเดินมันต้องออกไปอ่ะคือถ้าอยู่เฉยๆจะยังไม่มีคนเข้ามานะเออถ้าอยู่เฉยๆก็จะไม่มีคนเข้าหามามันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าถ้าเดือนนี้ถ้าอยากมีต้องออกไปค้นไปไปไปตามหาไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่อาจจะไปเล่นโซเชียลเข้าโปรแกรมแชทหรือว่าไปเที่ยวก็จะมีโอกาสเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนธาตุดินได้นะธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรเนาะธาตุดินค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงกับว่าต่างชาตินะคะอืมต่างชาติต่างภาษาคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะที่ต้องเดินทางไปหากันหรือว่าคนที่เอ่อมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าอายุมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะสำหรับชาวสิงห์ก็มีโอกาสตรงนี้เข้ามายังไงก็เดือนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นเดือนพีคมากสำหรับตัวคุณเองนะคะแต่ว่าก็ขอให้สิ่งดีๆมันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไงเนาะเออแต่ว่าเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยหรืออาจจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณที่คุณต้องต้องจัดการแก้ไขแล้วก็ต้องพร้อมรับมือกับมันเตรียมรับมือกับมันไว้นะคะอ่าไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นใช้สติในการรับมือกับมันนะคะมองในหลายๆมุมเนาะเปลี่ยนมุมมองจากที่เรามองบ้างแล้วเราจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ มีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะคอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยเนาะแล้วก็ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะสนใจดูดวงส่วนตัวทักเข้ามานะคะ ไลน์ แอด MeStyleHORO นะคะหรือว่าเพจ Facebook ดูดวงกับฝนฝอยนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ